เมื่อการท่องเที่ยวกับอาหารการกินเป็นเรื่องเดียวกัน จะทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวอย่างมีความสุข ทั้งร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ได้พัฒนาการการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ ที่เชื่อมโยงอาหารและสุขภาพเข้าด้วยกัน โดยจัดเส้นทางและโปรแกรมการท่องเที่ยวที่มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม รวมถึงแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดภัย และใช้จักรยานเป็นพาหนะปั่นเที่ยว
ภาคของการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายเนี่ยเราเห็นแล้วว่าการท่องเที่ยวเชิงปั่นจักรยานหรือ Eco Tourism เนี่ยมันสามารถเป็นจุดขายให้เกิดการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งของจังหวัดเชียงรายเขาเรียกว่าการบูรณาภาพของโครงการของเราระหว่างเรื่องของเกษตรกร เรื่องของร้านอาหารที่จะพัฒนาให้ได้มาตรฐานโดยดึงศักยภาพการท่องเที่ยวที่เป็นเชิงเกษตรที่เป็นเชิงสุขภาพ แล้วก็เชื่อมโยงกับโครงการทางด้านการท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะครับเป็นการจุดประกายให้เกิดโปรโมท การท่องเที่ยวแบบเชิงเกษตรและเชิงสุขภาพแล้วก็เกิดกระจายการกระจายรายได้เข้าไปสู่ชุมชน
เส้นทางท่องเที่ยวที่เข้าเข้าถึงถึงแหล่งอาหารก็จะ เอ่อมันเป็นเรื่องในเรื่องของสุขภาพนะคะ มันสามารถที่จะได้เข้าถึงแหล่งที่เราไม่เคยสัมผัสชาวบ้านหรือว่าหรือว่าคนในเมืองเนี่ยอาจจะไม่ได้สัมผัส จักรยานซึ่งเป็นจักรยานท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถที่จะ ประชาสัมพันธ์หรือเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวหรือผู้คนทั่วไปเนี่ยค่ะได้เข้าสัมผัสถึงแหล่งข้อมูลการผลิตวัตถุดิบทางธรรมชาติที่ปลอดสารพิษอะค่ะ
ส่วนน้อยๆของเกษตรกรนี่ก็คือว่าภูมิใจนิดๆว่าได้ทำพืชผักแบบธรรมชาติดีขึ้นมา สำหรับที่นี่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมจะเข้าหาเกินนะเจ้าตอนนี้เจ็ดโมงห้านาทีนะคะ วันนี้ที่เราจัดก็คือเป็นการปั่นจักรยานในเส้นทางที่โครงการของเราส่งเสริมนะครับ ก็จะมีร่วมกับหน่วยงานเทศบาลนครเชียงราย สาธารณสุขจังหวัด กระทรวงท่องเที่ยวกีฬาสำหรับอีกเส้นหนึ่งที่เราพามาวันนี้ก็จะเห็นว่าจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ปั่นมาตาม ท่านจะเห็นสองข้างทางประกอบไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะแยะนะครับ
กิจกรรมที่เราทำเป็นเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของสุขภาพ เรื่องสิ่งแวดล้อมแน่นอน เพราะว่านักปั่นจักรยานจะใช้ชีวิตช้าลง จะได้เห็นสภาพสังคมได้มากขึ้น ได้มีการทักทายกับกลุ่มของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้าน ได้เห็นลักษณะของการจัดบ้านเห็นธรรมชาติมากขึ้น
สิ่งที่ได้กลับคืนก็คือสุขภาพ จากอ้วน ก็กลายเป็น firm ขึ้น ได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่เราไม่ไม่เคยได้เห็นอะชาวบ้านเขาทำอ๋ออย่างนี้นี่เองธรรมชาติถ้าเราอยู่ในเมืองเราก็อยู่แค่ในเมืองเราก็เห็นตึกรามบ้านช่องแค่นั้น แต่อากาศอย่างนี้เราแทบจะไม่ได้คือได้เปิดหูเปิดตาโดยรวมแล้วก็ได้เพื่อนได้มิตรภาพที่ดี ได้สุขภาพ
เพราะการปั่นจักรยานเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันสามารถสัมผัสกลิ่นอายความรู้สึก นะครับเราได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับได้เห็นวิถีชีวิตซึ่งบางทีเราอยู่บนรถทัวร์รถตู้มันไม่ได้เสพในสิ่งอรรถรสในเรื่องเหมือนกับที่ลองปั่นจักรยานเที่ยวดูนะครับ